สวัสดีครับ ใน อี พี นี้เราจะมาดูกันว่า การเข้าขุนเพื่อทำการรุกจน แบบที่ไม่เป็นที มันจะดีกว่าแบบที่เป็นทีเสมอไปหรือไม่ เรามาดูก่อนนะครับ ตาเนี้ย best move เนี่ยมันมีอยู่สองตา คือกอไก่สามและขอไข่สาม ถ้าจะเดินให้ไม่เป็นที เราต้องเดินมาที่ตาไหนครับ นึกถึงความรู้ อี พี ก่อนๆนิดนึง ลองคิดสักครู่ครับ ผมเฉลยแล้วนะ ต้องมาขอไข่สาม เพราะอะไร อี พี ก่อนหน้านี้เคยบอกแล้วว่า ถ้าขาวขาวหรือฝ่ายไล่เนี่ย กักขุนดำให้อยู่แค่สองตาเนี้ย แล้วเอาม้ามาทำการรุกจนแสดงว่าไม่เป็นที ดังนั้นหากเราเดินขุนขอไข่สาม ดำจำเป็นต้องมาตานี้ เป็นตาที่ม้ารุกโดน โอเคไหมครับ แต่เราจำเป็นต้องเอาม้าไปรุกเสมอไปหรือเปล่า ไม่จำเป็น เพราะเราต้องเข้าใจเหตุผลว่าปลายทางของเราคือตาที่ม้าตัวนี้ไปยืนกักตานี้ และทำการรุกจน ซึ่งต้องมารุกจนตานี้ ดังนั้นม้าต้องอยู่ที่นี่หรือที่นี่เท่านั้นนะครับ ความรู้เดิมเนาะ ถ้าใครลืมกลับไปทบทวน อี พี ก่อนนะครับ ดังนั้นเราจะมาที่นี่หรือที่นี่ใช้ สี่ทีเดินเหมือนกัน สี่ทีเดินนั้นมีหลากหลายยังไงก็ได้ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าเดินม้าตัวนี้ไปทำให้ขุนตัวนี้มันอับ โอเคนะ หนึ่งที่ไล่ ตามมานี่ เราไม่จำเป็นต้องลุกนะครับ ผมจะมาที่นี่แล้วกันนะครับ สอง สาม สี่ มาตอนนี้โชว์เลยว่าเลือกได้ว่าจะไปตาไหนก็ได้นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด แปดทีไล่นะครับ โอเค ต่อมา นี่คือลักษณะไม่เป็นทีเนี่ย จุด start เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราเข้าขุนแบบให้เป็นทีแล้วค่อยแก้เอา มันจะช้ากว่าเสมอไปหรือเปล่า เพราะโดยหลักพื้นฐานทั่วไปนะครับ ในการไล่เนี่ย เราพยายามจะเข้าให้มันไม่เป็นที แต่เคสของมวยเม็ดมันเป็นตามหลักอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเรามาดูนะ ผมจะเข้าขุนตาเนี้ย หนึ่งทีไล่ สองทีไล่ เป็นทีนะครับ สังเกตมาลุกไม่โดน ผมจะแก้ที การแก้ทีจำเป็นต้องพลิก เก้าสิบ องศา จากขุนอย่างนี้นะครับ มาเป็นขุนอย่างนี้แล้วหันหน้าเข้าหาศัตรูอย่างนี้นะครับ สามทีไล่ จังหวะนี้คือการแก้ที เปลี่ยนเหลี่ยม เก้าสิบ องศา พลิกขุน ต่อไปนะครับ เราต้องแพลนก่อนว่า เมื่อเราพลิกทิศเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วเนาะ เราขุนคู่กันอย่างเงี้ย แสดงว่าม้าตัวเนี้ยนะครับจำเป็นต้องมาอยู่ที่ตานี้หรือตานี้จำได้ไหมคล้องในหรือคล้องนอกอ่ากักตานี้และมาตีลุกจนที่ตานี้นะครับโอเคเมื่อกี้เนี่ยขุนตัวเนี้ยนะครับผมชี้ให้ดูนะ ตามรอยกันนะแท็กครับตามรอยครับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยนะครับ พอมาจังหวะนี้ปุ๊บ ตาที่สี่เดินไม่หงายตานี้หรือตานี้ก็เท่ากันเพราะมันต้องมาลุกจนที่ตานี้นะครับสี่มาตานี้แล้วกันห้านะครับเพราะจะเลือกสองทางหกรุกเจ็ดแปดรุกจนเท่ากัน เพราะฉะนั้น อี พี นี้จะบอกว่ามวยเม็ดมีเสน่ห์อย่างหนึ่งในการคิด ถ้าต้องการเข้าใจมันนะนะครับ และฝึกทักษะหลายๆอย่าง ถ้าตัวอื่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราต้องเข้าขุนให้ไม่เป็นที แต่สำหรับมวยเม็ดนะครับ นอกจากมันมีเคสที่เข้าเป็นทีเร็วกว่า เข้าเป็นทีกับไม่เป็นทีเร็วเท่ากัน และมันมีบางกรณี ถ้าเกิดมีเวลาและโอกาสผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นเคสที่เข้าขุนแบบไม่เป็นทีแต่กลับเร็วกว่า อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ